หน้าจออย่างเท่เลย วันนี้เราจะมาเล่นเกม Suitborn นะครับ เป็นเกมที่ สยองขวัญมาก อยู่ใน Roblox นะครับ อยู่ใน Roblox Suitborn คือมันเอามาจาก นิยายอนาล็อก สยองขวัญชื่อดังครับ โอ้ ทำไมภาพมันเบลอๆจังเลย <laughs> ภาพมันแตกโอ้ยเดี๋ยวนี้มีสองคืนครับ เราเริ่มจากคืนแรกก่อนใช่ไหม เหมือน Five Nights Freddy เลย เฮ้ย มี fan art ด้วย นี่ fan art ใครส่ง fan art มาก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เกมเนี่ยครับ Suitborn เนี่ยทำมาจาก analog horror ที่ชื่อว่า Man in the Suit ครับ เป็นเรื่องราวของชายที่เป็น นักแสดงก็อดซิลล่าครับ ที่เขาแต่งก็อดซิลล่า แล้วเขาอะ ไม่ยอมถอดชุดไปเรื่อยๆครับ แบบใส่ชุดไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ย ร่างกายก็หลอมรวมเข้ากับชุดในก็อดซิลล่าอันนี้ผมสรุปในเรื่องให้ ก็เป็นเรื่องราวค่อนข้างจะน่ากลัวเลยครับ What เฮ้ย นี่มันเฟดดี้ เฟดดี้ทำไมมานอนอืดตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เรามีเฟดดี้ด้วยนะครับ เป็นเฟดดี้แบบเหลี่ยมๆอ่ะ <laughs> Tutorial ครับ มันจะมีคนใส่ชุดเนี่ย เขาแบบเดินอยู่ทั่วออฟฟิศเลย ถ้าหากว่ามันเจอคุณเนี่ยให้วิ่งหนี ไม่ใช่บวกใช่ไหมให้วิ่งหนีครับ อันที่สอง เวลาที่ผ่านไปเนี่ย ความเครียดของคุณจะเพิ่มขึ้นครับ ถ้ามันขึ้น 100%เนี่ย คุณจะโดนทำโทษ ให้ดูกล้องครับ เพื่อที่จะลดความเครียด แน่ใจนะดูกล้องมันลดความเครียดได้ เป็นคนติดกล้องนะเนี่ย ระหว่างรอบๆ map เนี่ยครับ ก็จะมี ที่ area ให้ซ่อนด้วยนะครับ อ๋อ แล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้กับ closet หรือตู้เสื้อผ้านานเกินไปครับ ไม่งั้นคุณจะเครียดครับ แล้วก็ถ้าหากว่าไฟฟ้าตกเนี่ย อ๋อ เวลาจะไม่นับ ต้องไปปั่นไฟด้วย โอ้โหทำหลายอย่างครับ ทำภารกิจทั้งหมดให้หมดนะครับ แล้วก็รอถึง6 โมง คุณอาจจะหนีออกไปได้ โอ้โห อาจจะได้นะครับ โอเค อุ้ย โทรศัพท์ โทรศัพท์ สวัสดีครับ
You have one new message.
อ่ะฮะ มีข้อความใหม่ครับ
Hey, Fedor. Welcome to the night shift.
โอเคครับ ยินดีต้อนรับนะครับอ่าฮะ
Here at Pacific Storage Lot B, or
เฮ้ย ความเครียดผมขึ้นนะแป๊บหนึ่ง
what's left of it.
นะ
It used to be a movie prop warehouse back in the 1950s.
อ๋อ ดูกล้องแล้วความเครียด
Mostly monster flicks, guys in suits knocking on
ลด นี่ไง มีกล้องสไตล์เฟดดี้เลยครับ โอเค โอ้ นี่ไงห้องปั่นไฟอยู่นี่ โอเค ห้องปั่นไฟอยู่นี่ อ่าฮะ ผมเห็นอะไรขยับได้หรือเปล่านะ หรือผมคิดไปเอง วุ้ย ตกใจผมนึกว่าเจอแล้ว โอ้โห เป็นตุ๊กตา
I'm supposed to give you the basic rundown, but there's something you should know. Back in 55, they were filming here. Big production, lots of press. The guy playing the monster, he collapsed during filming.
อ่าฮะ นี่ไงครับเล่าเรื่องว่าแบบมีคนที่แบบ
The suit was too thick, zero airflow,
แต่งชุดเป็น monster อ่ะเขาแบบสลบ
hot lights, long takes.
ตอนที่กำลัง ถ่ายทำครับ
They figured he passed out, but when they went to check on him,
และก็แบบว่า
no one could find him.
ชุดอะมัน
He was gone.
ไม่มี อากาศ
Suit too. It vanished.
เขาก็เลยพยายามออก
No one ever saw him again.
เฮ้ย เป็นเรื่อง
They never pulled the mask off.
เล่า
They Never found a body.
คือเขาหนีไปอะ ครับพร้อมกับชุด
The studio buried it, moved on, and shut the place down.
นี่แหละ
But rumors stuck. People say they still see someone in the halls. A tall figure, rubber skin,
เฮ้ย เขาบอกว่าแบบ เป็นเรื่องเล่าเนี่ยที่สตูดิโอที่ เราอยู่เนี่ยครับ
moving like it's stuck in a role it never left.
เห็นใคร อยู่ที่นั่น โอ้ my god มันจะมาไหม คิดเว้ย มันอยู่ทางขวาเหรอ my god โอ้โห ตัวจริง มันอยู่ด้านขวา ก็อดซิลล่า โอ้ my god ของจริง
Don't run. Don't call out.
ปิด
Stay quiet. Don't like being seen, especially ones wearing a mask.
My god เห็นจริงครับ
<clears throat>
นึกว่าแบบ tutorial มันยังไม่มาที่ไหนได้มันมาแล้ว โอเค
Don't let your guard down.
โอเคครับ เราต้องทำอะไรอ่ะ ถอดโปสเตอร์10 อันเหรอ เฮ้ย น่ากลัวโคตร ผมได้ยินเสียงอะไรเดินด้วยอ่ะ โอ้ my god ห้องน้ำ นี่ป้าโปสเตอร์ เฮ้ยเจอแล้ว เอาโปสเตอร์ออก10 อันครับ โอ้ทำไมหยิบออกแล้วก็มีเสียงน่ากลัว เฮ้ยตกใจ ตกใจประตู ผมต้องไปปั่นไฟด้วยใช่ไหม โอ้ เพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงแบบ เสียงเดินไปเองอ่ะมันต้องมีในห้องน้ำแน่แต่ไว้ก่อน เฮ้ยเจอโปสเตอร์แล้วเดี๋ยวผมปั่นไฟก่อนดีกว่า โอเค เราปั่นไฟครับปั่นไฟ น้องน่ารักน่ารักจริงเปล่า โอ้ my god ความเครียดผมขึ้นแล้วครับ ความเครียดกัปตันขึ้น ไม่เป็นไรผมยังปั่นไฟได้เรื่อยๆเอาให้มัน100ไปเลยได้ไหม อ๋อนี่ไง เราปั่นให้เต็ม100เลยครับ ชาร์จไฟนานๆ ไฟเต็ม100โอเค100แล้ว เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนเดิน แล้วทำไมผมออกมาแล้วมัน อุ้ยเอาโปสเตอร์ออกก่อน โปสเตอร์หนังก็อดซิลล่าทั้งหลายครับไม่เอาครับ ความเครียดไม่เห็นเหรอแป๊บทำไม อุ้ยหยุดไม่ได้ด้วยแป๊บหนึ่งนะ จอสงสัยมันชิดซ้ายไปหน่อย เฮ้ย ผมกลับยังไง ผมหลงทาง มันมืดจังเลยอ่ะ เฮ้ย อ๋อผมเปิดไฟได้ ไม่ก็ทำไมหัวก็อดซิลล่าเยอะจังเลยมันจะคอสเพย์ก็อดซิลล่าเยอะไปแล้ว โอเคตรงนี้พอสว่างแล้ว โอเคผมวิ่งได้ครับแต่วิ่งน่าจะเสียงดังหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมหลงทาง เฮ้ยความเครียด ไม่ ผมเครียด ขอดูกล้องโอ้ดูกล้องดูกล้องโอ้ตกใจผมเครียดมากจนแบบ <gasps> อยู่ด้านขวาอยู่ด้านขวาอยู่ด้านขวามีประตู มีประตูมีประตูNo โดนกัดไปแล้วและโอเคครับขออภัยด้วยนะขออภัยด้วย เมื่อกี้แบบจอมันแหว่ง ตอนนี้จอไม่น่าแหว่งแล้ว ทุกคนได้เห็นก็อดซิลล่าไปแล้วใช่ไหมครับมันน่ากลัวมาก แบบนี้ทำดีทำดีครับ ทำไมมันมา ASMR โอ้โหอยู่ทางไหนเนี่ย กำลังส่องกล้อง มันรังแกผม โอ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลย เรามี stamina อยู่เอาไว้วิ่งหนี แน่คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมการส่องกล้องมันลดความเครียด ตกใจอีกแล้ว เฮ้ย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 มันอยู่ด้านซ้ายเหรอ โอ้โอ้ใช่ ปิดปิด ปิดครับ no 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 ไม่เอาก็อดซิลล่าครับ ไปไหนละ โอเคมันไปอยู่ด้านบน แต่ว่าทางขวาปลอดภัย อ่ะเจอโปสเตอร์แล้ว เอาละเอาออกไปอีกอันนึง My God My God ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นชัวร์ๆโอเคอีก ไม่ <gasps> ตกไม่ ไม่ เอือ ตาย ศูนย์ชีวิต โอเคเดี๋ยวกลับไปเล่นใหม่ โอเคครับ ไม่รับโทรศัพท์ หาก่อนว่ามันอยู่ไหน เมื่อกี้ผมตกใจห้องเนี่ย ได้ยินเสียงด้านซ้ายอ่ะ ถ้าได้ยินเสียงด้านซ้ายผมจะไปทางขวา ทำไมผมได้ยินเสียงด้านขวา อุ้ยโปสเตอร์ ทำไมโปสเตอร์มันน่ากลัวจังเลยครับ โอเค ผมถอดไปแล้วหนึ่งโปสเตอร์ เฮ้ย เฮ้ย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 มันอยู่แถวนี้ ผมสัมผัสได้ นี่ถอดโปสเตอร์จากมุมมืดครับก็อดซิลล่าจะได้ไม่เห็น ผู้ชายอู้ตกใจโอ้โห my god ใครมาแขวนก็อดซิลล่าตุ๊กตาเป่าลม ผมนึกว่าโดนแล้วเมื่อกี้ ทำไมได้ยินเสียงใกล้จังเลยครับ ถอดโปสเตอร์ก่อน โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีห้องอะไรด้วยอะที่มันเสียงดูบันเทิงมากเลย โอ้ เฮ้ยมีห้องพักอ๋อห้องเบรกห้องเบรก โอเคครับแต่ sanity ความ สติผมเริ่มน้อยไม่ มันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมกา ขาส้วม ตายคาส้วม ตายที่ไหนไม่ตายตายคาส้วม อนาถมาก ชีวิตนี้ My God ชีวิตดับเพราะคาส้วม โอ้โห เสียงใกล้อีกแล้ว ทำไมไม่นายไม่ใช้กล้องส่องกลางคืน ไม่เห็นเลยครับอยู่ไหน เกิดใหม่ทีคาซ่วมซะแล้ว อ๋อนี่ไง closet มันบอกให้มาหลบห้องนี้ได้แต่หลบพวกห้อง closet จะเครียด ขีดขึ้นไวมากครับห้อง closet เนี่ย โอ้แต่การวิ่งหนีก็อดซิลล่านี่ยากอยู่นะมันวิ่งเร็วมาก จำได้ห้องสุดท้ายมันจะมีตัวหลอก แฮ่ไม่กลัวหรอกว่าแต่โปสเตอร์มันอยู่ตรงไหนบ้างนะนี่ไง โอเค เหลืออีกแค่4ได้ยินเสียงมันอยู่แถวนี้แหละ เหลือโปสเตอร์อีก4อันให้เราไปแกะ ขอแค่เราแกะครบชีวิตเราก็จะปลอดภัยครับกับก็อดซิลล่า ได้ยินเสียงมันเดินมาแล้ว วิ่งครับวิ่ง ผมเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย เพราะไม่ยินเสียงฝีเท้ามันใกล้มากอ่ะ นี่ไงอยู่ข้างหน้าขวาเลยเนี่ย generator โหรถฮวบเลย ถ้าปิด2อันนี่คือแบบรถฮวบจริง แต่มันน่าจะไปด้านซ้ายแล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่แล้วมันย้อนกลับมาทางเดิม มันย้อนมาขวา ไปไหนแล้ว โอเคอยู่ด้านขวา โอ้ generator จะหมดแล้ว มันห้ามเปิดสองมันห้ามแบบปิด2อันจริงนะเนี่ย generator รถฮวบมากครับ ไฟตก ไฟตกอย่างแรงเลย ระหว่างปั่นไฟมันคงไม่มางับไม่มางับหลังผมใช่ไหม แบบแอ งับหลัง ไม่เสียงใกล้จังเลยครับ หาโปสเตอร์กันดีกว่าทุกคน เจอแล้ว อีก3อัน yes ขอโปสเตอร์อีก3อันครับ เจออีกอันแล้ว โอ้โหความตื่นเต้นพอๆกันเลย ทำไมตรงนี้มันเสียงใกล้ผมไม่อยู่ตรงนั้นแล้วกัน เฮ้ย มันมีก็อดซิลล่าที่มีตาด้วย ผมว่ามาทางนี้น่าจะปลอดภัยครับ อ๋อนี่ห้องเบรกเราทะลุห้องเบรกไปดีกว่า โอ้ย เครื่องปั่นยี่ห้ออะไรทำไมไฟมันตกเร็วจังเลย ทำไมปั่นแล้วมันได้ยินเสียงคนเดิน นั่นไง ไม่อะตายคาปั่น โอ้ย ทำไมผมเป็นคนดวงดีแบบนี้เนี่ย มันแคมป์ผมถูกที่ตลอดเลย My God กลับมาเกิดใหม่ ไม่เป็นไรเหลือโปสเตอร์แค่2อัน ก็อดซิลล่าตัวเล็ก เป็นคนใส่ชุดนะครับ ที่ตอนนี้ไม่ใช่คนแล้ว โอ้โห my god มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ทางขวา ดูท่าเดินซะก่อน โปสเตอร์แค่อันเดียวอะ ไม่แล้วปิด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  โอ้ยรอดตายเกือบแล้ว มันรู้ไงมันมาดักซ้าย โอ้เกือบแล้ว เครื่องปั่นรุ่นอะไรไม่รู้ครับแต่มันจะดับอีกแล้วครับ มันพยายามเข้าห้องขวาครับ ว่าต้องรีบไปแล้ว ผมลองดูให้หมดทุกห้องเลยดีกว่า มันอยู่แถวๆนี้แหละได้ยินเสียง วิ่งวิ่ง มันหาผมไม่เจอหรอกเชื่อผม โอเคโอ้โหใช้ skill 4x100วิ่งหนีมาได้ โอ้ my god อันสุดท้ายทำไมหายากจังเลยอ่ะ เอาปะโถอยู่ตรงนี้ อยู่แค่ตรงเนี้ย ข้างหน้า What เพน เพน หนี หนีเร็ว ผมเหนื่อย หนี หนีไป เย้ รอดแล้ว ได้เงินแค่30 เหรียญเองเหรอ30 บาท โอ้ my god 30 บาทแลกอะไรแบบนี้ ได้มา30 บาท ไปดีกว่า